สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ต่อพงษ์จี้กองทัพแสดงสปิริต แขวะภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ ไม่ได้มาจากข้าศึกศัตรูประเทศเพื่อนบ้าน ตัดงบประมาณซื้ออาวุธไม่จำเป็นออกก่อน แสนยานุภาพที่แท้จริง คือการปกป้องประชาชนจากเชื้อโควิด สิบเก้า นายต่อพงษ์ ไชยสาส์น อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข สมาชิกกลุ่มสร้างไทย เปิดเผยกรณีรัฐบาลและผู้นำกองทัพยังไม่ยอมทบทวนตัดงบประมาณจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินรวมกว่า สามหมื่น ล้านบาท เพื่อนำไปเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมโควิดของรัฐบาลตามข้อเสนอของฝ่ายต่างๆ สะท้อนให้เห็นถึงการไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนทั้งประเทศที่กำลังรอรับการเยียวยาช่วยเหลือจากภาครัฐ รวมทั้งการไม่ยอมปรับตัวของกองทัพให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกสมัยใหม่ โดยเฉพาะสถานการณ์ด้านการป้องกันประเทศที่ไม่จำเป็นต้องทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลเข้าไปจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อแสดงแสนยานุภาพให้เพื่อนบ้านได้เห็นเหมือนในอดีต เพราะภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ไม่ได้มาจากข้าศึกศัตรูที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือตามแนวชายแดน แต่เป็นการต่อสู้กับเชื้อโรคร้ายที่ติดต่อผ่านคนและส่งผลกระทบรุนแรงไปถึงสภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเป็นภัยความมั่นคงที่ทั่วโลกกำลังเผชิญเช่นเดียวกัน ดังนั้นรัฐบาลจึงควรที่จะต้องทุ่มเทสรรพกำลังรวมทั้งงบประมาณของประเทศเพื่อนำไปต่อสู้กับเชื้อโควิดซึ่งเป็นภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ที่สร้างผลกระทบกับประชาชนในทุกมิติซึ่งกองทัพก็เป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องแสดงสปิริตด้วยการตัดลดงบประมาณที่ยังไม่จำเป็นออกไปรอให้โลกสามารถต่อสู้กับโรคร้ายได้และเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นแล้วค่อยจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาเพิ่มเติมก็ยังไม่สายเพราะคงไม่มีประเทศไหนคิดก่อสงครามทั้งที่พลเมืองของตัวเองกำลังเสี่ยงภัยจากการระบาดของเชื้อโควิดไปทั้งโลกเช่นนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ